เอาเลยเอาเลย ม้วนมาดิไปดึงทำไมอ่ะม้วนมา ม้วนมาเรื่อยๆ ไม่ต้องดึงมาเราม้วนเลย ถ้ามีขยะก็ต้องปัดออกหน่อย ถ้ามีขยะกลิ้งมาเลย ปัดเนี่ยม้วนให้ตรงๆ